อะไรนะครับคุณพี่
เล็กไก่เล็กไก่
เล็กไก่ใส่ถุง
เท่าไหร่สามสิบใช่ไหม
สามสิบครับคุณพี่มัน
โอ้แล้วหมูขึ้นไหมเนี่ย
หมูก็ยังราคาเดิมครับผม
นี่ไงจะเกือบจะอดกินข้าวมาแล้วเนี่ย
อ๋อไม่โอดครับผมรับปากแล้ว
ปกปกปกติเขาสั่งเขาสั่งร้านไงวันนี้เขางด
วันศุกร์มัน อ๋อครับผม
เพราะว่ารอบแรกมันพักห้าโมงครึ่งไงกลัว
เออ
ครับ
ไม่ได้กินข้าว
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีคนโทรตามห้าสิบชามครับผม
ไลฟ์สดยังนะ
บันทึกเทปแล้วเพิ่งไปลง TikTok ทั้ง TikTok ทั้ง ทั้งเพจ
โฆษณาโฆษณารถ Isuzu ให้ด้วยนะ
ครับผม
ไลฟ์สดก่อน
ต้องขอขอบคุณ Isuzu นะครับผมพนักงาน Isuzu ครับ
Isuzu ไป Isuzu สงวนไทยสาขาอัมพวา
อ่า
แต่เชิงคุย
ทำก๋วยเตี๋ยวก่อน
สวยๆทั้งนั้นแหละ
พ่อซื้อไข่ สองคนได้ไง
เจ้าหน้าที่สวยๆบอกนะ
ร้อนนะครับ
ใส่กัญชาปะเนี่ย
ใส่ครับผมทั้งกัญชาทั้งใบกระท่อมครับ
อ่ะจริงๆอะไร
ไม่
รู้ปะเนี่ย
ไม่ได้ใส่ครับคุณพี่เอามาหยอกคุณลูกค้าเฉยๆครับผม
บะหมี่
ครับผม
บะหมี่ไก่นะ
บะหมี่ไก่ใส่ถุง
พิเศษ
ครับผม
ใส่ชามเนี่ย
ครับได้ครับคุณพี่
ส้มทำงานปะ
ทำครับผม
ไม่ให้ส้มนั่ง
มีครับผม
เนี่ยนั่งมองเมื่อไหร่จะมานะ
อ๋อมาครับผมรับปากแล้ว
อ๋ออุตส่าห์ไม่สั่งข้าว
อ๋อครับผม
ถ้าติดเออ
อ่าบันทึกเทปครับผม
เดี๋ยวโฆษณา
เข้าไปดูได้ใน YouTube ทางเพจและ TikTok ครับผม
ไทย
ถ่ายให้ด้วยเดี๋ยวไปรับออเดอร์ช่างก่อนให้ทันมากินด้วยนะ
ครับ
ถ่ายให้หน่อยจะมาเอา เนี่ยสองถุงเนี่ยหกสิบบาท
เอารอบไหน
รอบไหนรอบไหน รอบไหน
เอารอบไหนก็ได้เอารอบไหนก็ได้
รอบไหน รอบแรกมีไม่รู้
พูดไปไหน
อันนี้สั่งสามรอบ
พูดไปไหน ผู้จัดการไปไหนอ่ะเดี๋ยวเอาของ
ไปไหนไม่รู้ค่ะ
ซื้อไปให้ลูก
นี่ไงเขาสั่งมาแล้วเนี่ย พิเศษเท่าไหร่จ๊ะ
ถ้าไก่ไก่จะห้าสิบครับผมไก่จะได้สองน่องครับผมไก่ไก่ถ้าไก่หมูก็ห้าสิบครับ อะไรนะครับผม
ตอนแรกเขาสั่ง
ถ้วยก็ได้ครับคุณพี่ ไม่มีครับผม น้ำดำอย่างเดียวครับ
เอาเกาเหลา
ครับผม
เกาเหลาไก่
เกาเหลาไก่เนาะครับผม
ย่าแหวกแนวให้คนไม่อยู่กินทำไม คนกินก็ได้ คนที่หลังสุด
เอากินไว้ดิ
กินก่อน ให้คนที่กินก่อน ทำอะไร ไม่รู้หรอก ว่าทำได้เหรอ เดี๋ยวมาทำช้า
ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับคุณพี่ เอาต่อเลยครับผมคุณพี่
เอาเที่ยงเอาเกาเหลา
เกาเหลาเนาะ เกาเหลาหมูใส่ถุง ครับผม
แล้วก็ ไก่พิเศษเส้นเล็ก
ครับผม
ช้อนหนึ่งด้วย
เกาเหลาหมูตุ๋น
เดี๋ยวจะไปธุรการแล้ว โอ้ยโห
นี่ครับ
ใส่อันเนี้ยนะ
ได้ครับผมอ๋อถุงเล็ก มีครับคุณพี่ครับผม
แม่กินก่อน มาวันนี้มา ของ แอลกอฮอล์ด้วยเหรอพ่อ ร้านนี้ชื่ออะไรกันนะ เดี๋ยวจำ นี่มาอยู่ตรงหน้ากล้องนี่
ก๋วยเตี๋ยวครับคุณพี่
หน้ากล้องนี่ มาอยู่หน้ากล้องนี่ ไหนกล้องไหน กล้องไม่มี ดูหน้ากล้องแล้วก็เต้นไปเลย มาพี่โมมาตรงผมนี่ นี่ไงมามาไปไลฟ์สดด้วยที่ว่าขายโต๊ะน่ะ
อยากเห็นผีทุกไปบ้านหลางนะครับผม อยากมีคนข้างข้างๆมาแถวๆนี้นะครับ สาวสวยเยอะครับ
เต้น ไปไหน ไปอยู่กับพี่
ก็ลาวทางนี้ครับผม
โอ้มาเต้นกับพี่นี่
แป๊บหนึ่งนะครับ สาวสวย
พ่อประชัน
ได้แล้วครับ เกาเหลาครับ เกาเหลาครับคุณพี่
เอาไปนี่อีกไก่พิเศษ
ไก่พิเศษเนาะเล็กไก่พิเศษ
เล็กไก่พิเศษ
ครับผม โปรโมทได้เลยครับผม
Isuzu นะคะเซลโมศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งหกห้าเก้าเก้าเจ็ดห้าค่ะ ไม่ได้ซื้อเขาเลยยังไปโปรโมท เดี๋ยวไอ้คนซื้อยังไม่ได้พูดเลยใช่ไหม ไอ้คนยังไม่ได้ซื้อ พูดแล้วโปรโมทแล้ว
ถ้าคิดอยากจะมีรถนึกถึง Isuzu นะครับผม
อันนี้ไลฟ์ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย สาขาอัมพวา
สาขาอัมพวาครับผม
แกตังอ่ะคือของใคร
ไลฟ์สดด้วยค่ะเนี่ย
แกตังอ่ะคือเขา
ไลฟ์วิดีโอค่ะเนี่ย
อะไรนะ
แกตังอ่ะคือเขา
ตัง
มาแกตังอ่ะ
อ๋อครับผมหกสิบบาทเนาะ
อันเขาไลฟ์สดเนี่ยฝากเบอร์ได้นะ
แต่แต่
เขาไลฟ์สดนะฝากเบอร์ได้นะฝากเบอร์ไปแล้วนะ
พี่จำไปแล้วเท่าไหร่แล้ว พิเศษไก่นะของพันกับ
มามามากินมา เซลโบค่ะ
ครับผม
ไปแล้วให้ป้าไปแล้ว
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งหกห้าเก้าห้าบอกไปแล้วเมื่อกี้
ครับผมนึกถึงรถข้างใดนึกถึง Isuzu
สงวนไทยอัมพวา
อัมพวาอัมพวาครับผม
อัมพวาวาวา
เราใจเย็นเราไม่รู้แล้ว
อ้าวไม่ใช่
เอาใส่ถุงเดียวกันเลยนะจ๊ะ
ไม่เอา พอไม่มีมีภาษี
ไปด้วยนะเท่าไหร่เท่าไหร่น่ะ
ครับผมมันมีพิเศษอยู่ทุกหนึ่งครับผม
ไม่ใช่ทีละนี่
สาม
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
นี่ครับพี่
อันนี้เท่าไหร่
ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้อ่ะ
มีมีชามไหมคะพี่ใส่ชาม
มีถุงสิ
อันนี้อันนี้
ได้ป่ะ
มีมีครับผม
สิบพิเศษ พิเศษเท่าไหร่อ่ะ
เก้าสิบ
เท่าไหร่
พิเศษห้าสิบครับผม
ถ้าเป็นห้าสิบเป็นร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่ ครับผม
ธรรมดาสามพิเศษหนึ่ง
ครับพิเศษห้าสิบครับผม
พิเศษห้าสิบ ธรรมดาเท่าไหร่
สามสิบครับผม
เอาไปตัดต่อ
สามถุงใช่ไหม
สามเก้าสิบร้อยสี่สิบครับผม
อ่า
ครับร้อยสี่สิบเนาะ
ทำมาแล้วร้อยสี่สิบอ่ะต่อมา
ครับผม อ่า
หมู เอาใครเอาเอาให้พี่ก่อนไหม
ชาไทย
เกาเหลา